Life could be a dream. Life could be a dream.
เรื่องย่อละครตุ๊กตา สุวภาพสาวสวยที่ตกพุ่มไม้ในวัย ยี่สิบแปด ปี เมื่อสามีหิมวัฒน์ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ในวันที่สุวภาพคลอดลูก เหตุการณ์นั้นทำให้เธอกลายเป็นคนเจ้าทุกข์ ไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์ โชคดีที่หิมวัฒน์ทิ้งมรดกไว้ให้ ประกอบกับมีเงินพ่อของเธอซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ทำให้ครอบครัวของเธอที่ยังมีแม่และลูกวัยห้าขวบ คือน้องบูหรือเด็กหญิงบูรณาไม่ต้องลำบากมาก น้องบูเติบโตมาโดยได้รับอิทธิพลความเศร้าจากแม่ ทำให้เป็นเด็กเงียบขรึม ไม่ร่าเริง จนได้ตุ๊กตาน่ารักตัวหนึ่งมา น้องบูมีชีวิตชีวาขึ้น และผูกพันกับตุ๊กตามาก แต่น้องบูมักจะพูดคนเดียว ตัดสาชายหนุ่มที่มาติดพันสุวภาพ บอกว่าเป็นธรรมดาของเด็ก แรกๆสุวภาพก็คล้อยตาม แต่เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น ทำให้เธอและก้องสาวชายเริ่มหวาดกลัว คงมีแต่สุดาแม่ของเธอที่ไม่กลัว น้องบูมีพฤติกรรมแปลกๆ เรียกตุ๊กตาว่าพี่ตุ๊กตา และทำเหมือนตุ๊กตาตัวนั้นมีชีวิต สุวภาพกลัวลูกเป็นอันตราย และกลัวผี เธอจึงนำตุ๊กตาไปทิ้งกองขยะ และบังเอิญเด็กหญิงพรรษาและใบตองน้าของเธอมาเจอจึงนำกลับไปบ้านด้วย ซึ่งพรรษามีลุงชื่อพันช่าง วิศวกรรูปหล่อเป็นผู้เลี้ยงดู เพราะพ่อของพรรษาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เมื่อนำตุ๊กตาไปไว้ที่บ้านก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆ พรรษาเริ่มเก็บตัวชอบพูดคนเดียว มีเสียงเหมือนคนเดินรอบบ้าน และมีเสียงภาษาแปลกๆว่า แม่แม่เอวนางล็อบปะเตียนางล็อบปะเตีย หนูอยากกลับบ้านชวนขนหัวลุก พรรษาพาตุ๊กตาไปโรงเรียนด้วย ทำให้น้องบูและพรรษาแย่งตุ๊กตา สุวภาพเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนั้นมีผีสิงหรือมนต์ดำ พันช่างพยายามหาทางออกให้เรื่องนี้ เขาไม่เชื่อว่ามีผี แต่เชื่อว่าอาจจะมีสาเหตุบางอย่าง สุวภาต้องการให้พันช่างเอาตุ๊กตาตัวนั้นไปจากบ้านเธอ แต่พันช่างสงสารบูรณาจึงปฏิเสธ ทั้งสองมีปากเสียงกัน ขณะเดียวกันเรื่องราวเหล่านี้ทำให้ทั้งสองเริ่มผูกพันกันโดยไม่รู้ตัว เรื่องราวของตุ๊กตาจะดำเนินต่อไปอย่างไร จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหลังจากนี้ สิ่งที่สิงอยู่ในตุ๊กตาใช่ผีหรือไม่ และสองครอบครัวที่ต่างเจอเรื่องลี้ลับจะกลับมาสงบสุขอีกครั้งได้อย่างไร ติดตามและร่วมลุ้นทุกเหตุการณ์ในละครตุ๊กตาที่ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be dream, life could be dream.